อาตมาเองก็เลยถือโอกาส ไปแล้วก็ได้ไปกราบพระพุทธบาทบัวบกแล้วก็ได้ไปเยี่ยมไปเที่ยวชม พิพิธภัณฑ์สถานโบราณวัตถุนิยายรักแอบอิงพุทธศาสนาความเข้มข้นเข้มแข็งทางจริยธรรม ของพญากงพญาพาน ของท้าวอุสาและนางอุสาและท้าวบารุษอันเป็นนิยายอมตะแห่งความรัก ก็เป็นสิ่งส่อสะท้อนถึงกงกรรมกงเวียนในวัฏสงสาร ในขณะที่ก่อนที่จะออกมาจากโบราณสถานนั้นได้เลี้ยวขึ้นไปกราบ พระพุทธบาทบัวบกที่พระธาตุพอขึ้นไป ก็จะเห็นศาลาใหญ่ตระหง่านสง่างาม ดูแล้วก็ น่าขึ้นไปนั่งไปเจริญสมาธิภาวนาเพราะมันสงบในเชิงเขา เลือบไปดูทางซ้ายมือในศาลาอันสง่างามก็มีป้ายเขียนไว้ว่า นิโรธราชนิโรธรังสียานุสรณ์จิตใจน้อมระลึกนึกถึงพระเดชพระคุณหลวงปู่เทศซึ่งเป็นเจ้าของในมิตรกนามเป็นผู้สร้างเอาไว้ด้วยจิตใจใสศรัทธาหวังเชิดชูบูชาพระศาสนา เมื่อหลวงปู่มีผู้เคารพนับถือมากก็โอนถ่ายศรัทธาที่เขามีต่อหลวงปู่นั้นต่อพระองค์ท่านนำมาเป็นวัตถุอันงดงามสง่าผ่าเผยและยังประโยชน์ให้เกิดขึ้นแก่ผู้คนทั้งหลายวันนี้หลวงปู่ได้ละสังขารไปแล้วก็มาระลึกนึกถึงว่าเอาเถอะกลับไปจากบ้านผือเนี่ยเสร็จงานเราแล้ว เราจะหาโอกาสย่องขึ้นไปถ้ำขามไปกราบ สรีระธาตุของหลวงปู่ ความคิดอย่างนี้มีอยู่ในใจตลอดแล้วก็คิดต่อไปว่าเดี๋ยวนี้คนกำลังมากเราอย่าไปเพิ่มความแออัดยัดเยียด ตรงนั้นเลยให้เขาเบาบางซะก่อนยังไงยังไงเราก็จะถือโอกาสไปเมื่อคนเบาบาง อาตมาก็ได้แต่ระลึกนึกถึงว่าความดีเนาะ ท่าน ราชครูหลวงโพนสเม็กขี้หอม ซึ่งเป็นชาวบ้านกะลึมเมืองผาน ชาวอำเภอบ้านผือ เมื่อพ.ศ. 2174 นู้นท่านได้เกิดมา เป็นเวลาล่วงลับมาตั้งหลายร้อยปีวันนี้พื้นแผ่นดินนี้ก็ยังไม่ขาดคนดีนึกถึงกฎธรรมชาติโอ้คือกันกับเห็ดละโงกนี่ อาตมาไปคิดเอาเอง พวกเห็ดมันเคยเกิดตรงไหนมันก็เกิดตรงนั้นเห็ดปวกเกิดตรงไหนมันก็เกิดตรงนั้นเห็ดปวกเห็ดโคนเห็ดละโงกเกิดโคกใดมันก็เกิดโคกนั้นโอ้ คนดีเคยมีณที่ใดณที่นั่นก็ไม่สิ้นคนดีย่อมมีเกิดขึ้น เราอาจจะพูดได้ว่า หลวงปู่เทศเทศลังสี ซึ่งมีชีวิตห่างไกลกับ ราชครู หลวงโพนสเม็กขี้หอม เป็นเวลาตั้ง 300-400 ปี ก็ยังมีคนดีเกิดขึ้นมาอีกบนผืนแผ่นดินที่เรียกว่าอำเภอบ้านผือ ท่านราชครูหลวงสเม็กโพนสเม็กขี้หอมเนี่ยท่านเกิดที่บ้านกระลึมเมืองพาน แต่พระเดชพระคุณหลวงปู่เทศก็เกิดที่บ้านนาสิดาก็เป็นเขตอำเภอบ้านผือเช่นเดียวกันแผ่นดินนี้น่าจะเป็นแผ่นดินที่ถ่ายทอด สายเลือดของคนที่กระทำคุณงามความดีสั่งสมบารมีไว้บนนี้มาตลอดเวลาอันยาวนานเพื่อเชิดชูบูชาให้พุทธศาสนารุ่งโรจน์โชตนาการสืบต่อไปเป็นที่พึ่งของ หมู่มวลเทพเจ้าเหล่ามนุษย์ อาตมาก็ได้แต่คิด หลวงปู่เทศได้ล่วงลับไปมาที่พระพุทธบาทบัวบกก็เห็นศาลาหลังใหญ่ตระหง่านราชนิโรธรังสยานุสรณ์แล้วก็จะเกิดมีอุเทสกะจะเกิดมีเทสกะเจดีย์ที่ยอดภูเขาสูงที่ทำขามคงจะสง่างามยิ่งนัก นึกถึงคำตรัสคำกล่าวของพระศาสดาว่า รูปังเชรติมัจจานังนามโคตังนะเชรติ รูปกายของสัตว์ทั้งหลายก็แตกสลายไป ส่วนนามและโคชื่อสิงตลอดทั้งคุณงามความดีบาปกรรม จะยังปรากฏเห็นอยู่เบื้องหลังยามเมื่อฝูงสัตว์เสี่ยงสูญสัมชีวิตหูพอยกระสูญเสียบ่หอนหวนเห็นได้ เหลือแต่อัฐิเบื้องอังคารเท่าทาน ทั้งถมท่วมแผ่นพื้นให้เฮาได้หงเห็น ส่วนว่านามโคตรเสื้อเสียงสื่อศักสกุล ซึ่งค่อยๆสูญหายไปจากโลกากวง เหลือแต่บุญกุศลเบื้องทั้งป่าปังกำบาหากที่ยังอยู่ข้างภายซ้อยห่อลูกหลานแท้แล้ว ส่วนบุญที่ท่านได้กระทำไว้เหลือไว้ให้ลูกให้หลานทั้งจะเป็นส่วนวัตถุและนามธรรม อาตมามีความคิดอยู่เช่นนี้ว่าวันนี้เรามีบุญ ได้มาสู่ดินแดนอันที่เรียกว่าอริยชาติอริยแผ่นดินถิ่นบ้านคือกำเนิดเกิดขึ้นมาของ ราชครูหลวงโพนสเม็กผู้จริงใจแตกฉานทั้งอรรถทั้งธรรมวินัยพระไตรปิฎกคิดดูว่าท่านเป็นสังกลีตั้งแต่อายุ7 ปีที่บ้านกะลืมเมืองพาน เราเรียนศึกษาตามหลักการศึกษาสมัยก่อนนู่นจนมาเรียนพวกหนังสือใหญ่ พวกหนังสือใหญ่คนโบราณเรียกว่าเรียนบาลี ตั้งแต่พวกมูลกระจายเรียนกันไปเรียนสนเรียนมัวแต่แล้วอายุ15 ปีครูบาอาจารย์เอาไปฝาก ที่นครเวียงจันทร์เพราะสองฝากฝั่งแม่น้ำโขงนั้นขึ้นต่อ โอ้กรุงศรีสัตนาคณหุตร้านช้างร่มขาวคือเวียงจันทร์พวกเรามันเป็นคนลาว ในขณะที่จะไปนั้นกลางคืน ท่านเจ้าหัวครูยอดแก้วคือสังฆราชที่จะไปอยู่ก็ฝันแปลกประหลาด ฝันเห็นช้างเผือกตัวใหญ่ขึ้นมาพังทลายตู้พระไตรปิฎกกระจุยกระจายเช้ามาเขาเอาสามเณรไปฝาก ก็รู้ได้ทันทีว่าสามเณรคนนี้จะเป็นผู้ค้นคว้าจะศึกษาพระไตรปิฎกละเอียดอ่อนแตกกระจุยกระจายและจะเผยแผ่ปริจิตนพระธรรมเสือไปก็เป็นจริงดังคาด ท่านแตกฉานมากพระไตรปิฎก หลังจากนั้นท่านก็เจริญสมาธิภาวนา อย่างยอดเยี่ยมทรงเก่งทางฌานกสิณพอเวลาบวชพระเจ้าแผ่นดินเป็นผู้อนุเคราะห์ เป็นผู้อุปถัมภ์เรียกว่าเป็นนาคหลวง คาดแพลงไปบวชในกลางแม่น้ำโขง พระที่เป็นปุรกะ500 รูปปรากฏว่าเมื่อบวชเสร็จเรือร่มแพล่มทุกรูปทุกองค์จมน้ำมอมแมมเปียก ปรมปรม แต่ว่าท่านราชครูจัวสมัยก่อนเรียกว่า ราชครูจัว เรียกว่าราชาจัวจัวก็คือเจ้าอยู่หัวน้อย ผู้มีความรู้ปราดเปรื่องระดับราชานะ เรียกว่า ซาจัวโพนสมิก คือมีปรีชากล้าระดับสามเณรผู้มีปรีชากล้าท่านบวชเป็นพระวันนั้นเมื่อเรือล่มเรือแตกเมื่อแพล่มลงไปพระองค์อื่นที่เป็นอุปชาก็ดีปุระคณะปุรกะก็ดีเปียกกันหมดแต่ท่านผู้บวชใหม่ไม่เปียกและก็ไม่จมน้ำแสดงให้เห็นบุญญากตาธิการที่สั่งสมอบรมมา หลังจากนั้นท่านจะไปไหนมาไหนคนเคารพเลื่อมใสมาก มีคนเดินแห่เดินตามไปเป็นหมื่นๆจนถึงขนาดว่า ขี้หอม อะไรอะไรของท่านไม่มีเหลือก็แย่งกันหมด ไม่ว่าจะเป็นไทยเป็นลาวเป็นคาเมนสุดท้ายเมืองนครจำบากนาคบุรีนางแพงนางเผาซึ่งเป็นคนปกครอง สมัยนั้นเมื่อท่านพา ไพร่พลคนลาวไปจากเวียงจันทน์เดินไปตอนนั้นมีเรื่องราวของทางการเมืองอยู่ ท่านต้องการความสงบเพื่อจะให้ผู้ที่กำลังแย่งชิงบัลลังก์กันไม่มีความสงสัยเคลือบแคลงใจท่านก็เดินตามลุ่มน้ำโขงนี้มาซ่อมพระธาตุพนมที่เก่าคร่ำคร่าทรุดโทรมมีป่าดงพงไพรปกคลุมไม่มีใครสนใจ ผู้คนก็หลั่งไหลมา ไปเมืองจำบากนาคบุรีคือเมือง ทุกวันนี้เราเรียกว่าจำปาสัก ก็เลื่อมใสมากสุดท้ายนางแพงนางเผานี้ได้มอบบ้านมอบเมืองให้ท่านเป็นผู้ปกครอง ท่านก็เลยเป็นผู้ปกครองพระราชา โดยปริยายแต่ท่านก็ไม่ได้ศึกแล้วก็ไม่ได้ปกครองเองกลายเป็นมหาโปโรหิตาจารย์ ปกครองทั้งพุทธจักรอาณาจักรเหมือนกับดาไลลามะ แต่สุดท้ายท่านก็ได้เลือกสรรสัตบุรุษลูกศิษย์ลูกหาที่ท่านได้สั่งสมอบรมมาฝึกฝนมา สถาปนาเป็นพระเจ้าแผ่นดินเจ้าศรีสมุทรพุทธางกูร แล้วพระองค์ ลงสมัยโพนสมัยขี้หอมในหองก็เที่ยวไปเที่ยวมาพระธาตุพนมอายุของท่านยืนยาวมากเหมือนกับหลวงปู่เทศไม่ผิดกันเลย อายุท่านมีถึง90 ปีสมัยก่อนไม่มีรถมีเรือมีแต่เดินสุดท้ายก็ได้ ละสังขารไปเมื่อละสังขารไปแล้วการจัดงานศพก็ยิ่งใหญ่ เจ้าราชครูมรณภาพด้วยโรคชราอายุได้90 ปี เจ้าสร้อยศรีสมุทรพุทธางกูลผู้ครองเมืองผู้เป็นศิษย์ผู้ใหญ่แสนเท้าพญามหาอมาตย์ประชาราษฎร์ทั้งหลาย ได้พร้อมกันทำชาปนกิจถวายเพลิงแล้วก็ สร้างธาตุขึ้นตรงที่เผานั่นแหละเขาเรียกว่าธาตุฝุ่นต่อมาก็สร้างวัดขึ้นมาอีกเรียกว่าวัดธาตุฝุ่นแล้วก็กระดูกสรีระธาตุของท่านก็กระจายไป3 แห่งมาสร้างไว้ที่ธาตุพนมแห่งหนึ่งแล้วก็ริมฝั่งของ เดี๋ยวนี้เราก็ยังได้กราบได้ไหว้ที่ธาตุพนมก็ยังอยู่ หลวงปู่เทศก็เกือบจะเหมือนกันอีกแหละ ได้ข่าวว่าพินัยกรรมให้แยกสรีระธาตุกระดูกของท่านอัฐิธาตุของท่าน ไปสร้างไว้ที่หินหมากเป้งแห่งหนึ่งที่เทศกะเจดีย์ที่ถ้ำขามแห่งแล้วก็ที่เมืองราชบุรีวัดอะไรอาตมาก็ลืมนั่นแห่งนั้น ประวัติศาสตร์ก็มาคล้ายๆกันคนก็คนเมืองบ้านเพือเหมือนกัน ก็เลยเราไม่คิดวันนี้เนี่ยนะคนดี โลกนี้เป็นแดนอุบัติการของบุญและบาปโลกเป็นสนามทดลองกิเลสและคุณธรรม โลกเป็นสถานที่คนชั่วทั้งหลายจะมาก่อกรรมทำเข็นก่อเวรสร้างกรรมเตรียมตัวจะไปตกนรก แล้วก็เป็นสถานที่ที่คนดีทั้งหลายจะมา ก่อบุญสร้างกุศลสมจริยาธรรมจริยาปุญญกิริยากุศลกิริยาคนดีจะมาประพฤติปฏิบัติธรรมมาประพฤติปฏิบัติเพื่อความสงบจะมาทำบุญทำกุศลเตรียมจิตเตรียมใจจะไปสู่สุคติสู่ปรโลกเป็นดินแดนที่ ผู้ที่ ได้สั่งสมบุญญากตาธิการจะมาเกิดขึ้นเพื่อขจัดตนเองให้บริสุทธิ์ หมดจดหลุดพ้นจากมลทินเพื่อปริกิตนะโปยหวานธรรม ให้แก่โลกชี้ทางให้แก่โลกเป็นแสงสว่างให้แก่โลกเพราะเหตุนั้น การได้เกิดมาชาติหนึ่ง ในโลกนี้เมื่อเป็นมนุษย์แล้วก็จงถือว่าท่านทั้งหลายเป็นผู้มีบุญมีวาสนา ยิ่งถ้าท่านได้มาเกิดในแผ่นดิน ประเทศไทยหรือภูมิภาคใดๆที่มีนักปราชญ์บัณฑิตอย่างภูมิภาคแถบๆนี้ต้องถือว่าอริยายตเนปัจจาชาโตทุลโภโลกสมิงการได้เกิดมาพบอริยชาติอริยแผ่นดินอันประเสริฐมีบุคคลอันประเสริฐมีพระพุทธเจ้าไม่มีพุทธเจ้าก็มีศาสนาของท่านมีบุคคลผู้ แนะนำพร่ำสอนเป็นตัวอย่างบรรทัดฐานทางจิตทางใจสถาคตปเวทิตัสสเทเสตาทุลภาโลกสมิง มีผู้แนะนำพร่ำสอนคำสั่งสอนของพระตถาคตเจ้ามาทำให้โลกนี้สว่างไสวเสืบไปต้องถือว่าได้มาด้วยบุญ ที่ได้สั่งสมมาแล้ว เราทั้งหลายก็ถือว่าเป็นผู้มีบุญ ในวันปีใหม่ที่เราสมมุติกันทั้งหมดทั่วทั้งโลก ขอให้ท่านคิดใหม่เสียว่าบัดนี้ท่านโชคดี ไม่มีชาติอื่นชาติใดชาติหน้าชาติไหน ที่จะประเสริฐสุดดีกว่าชาติเดียวนี้ที่เราเกิดมาตาไม่บอดหูไม่หนวกไม่ง่อยเปียไม่เสียขา กายไม่วิปริตจิตไม่วิปลาสโอกาสอันจะพึงนำไปสู่ความเจริญก้าวหน้าแห่งชีวิตพัฒนาจิตวิญญาณจนถึงที่สุดนั้น ไม่มีโอกาสใดที่จะดียิ่งกว่าโอกาสนี้ชาตินี้ส่วนชาติหน้าชาติไหนเป็นอนาคตการไม่สามารถจะคาดเดาได้ว่าเราจะเกิดพบศาสนาของพระพุทธเจ้าเราจะเกิดพบครูบาอาจารย์ผู้แนะนำพร่ำสอนได้หรือไม่ เราอาจจะไปเสียเวลาบนสวรรค์อันมีอายุยืนยาวเราอาจจะไปเสียเวลาบนพรหมโลกเพราะเหตุแห่งการที่เราได้เจริญสมาธิระดับสมถะ แล้วอาจจะพลาดจากความแน่นอนแห่งพระสัทธรรมเมื่อพระพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึ่งเกิดขึ้น หรือเราอาจจะไปตกนรกหมกไหม้เป็นเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานเพราะเหตุแห่งการหมุนเวียนแห่งกรรมแห่งความชั่วที่ได้กระทำแต่เดี๋ยวนี้เฉพาะหน้าเดี๋ยวนี้มันดีอยู่แล้ว ปีใหม่จงทำใจ ให้รู้จักคุณค่าของชีวิตจะเป็นการดีที่สุดว่าบัดนี้ สัทธัสสะสาวกัสสะสัตถุสาสนังปริโยไคหะวัตโตรุณหะนียัง โอชะวันตา เมื่อสาวกของพระพุทธเจ้าผู้มีศรัทธากล้า ประพฤติปฏิบัติตามอยู่นั้นคำสั่งสอนของพุทธเจ้าที่ยังเหลืออยู่แม้เพียงน้อยนิดก็จะอร่อยอร่อยในจิตใจของพุทธสาวกกินจาปิปชิโมกาโลภุเสยอมตังปะทัง ในเวลานี้เราจะสมมุติจะถือเอาว่าเป็นเวลาสุดท้ายภายหลัง แต่การกระทำที่ซื่อสัตย์ต่อหลักการที่แท้จริงต่อคำสั่งสอนที่แท้จริงนั้น ก็ย่อมนำท่านไปสู่อมตะบทหนทางแห่งความไม่ตายได้แน่นอนพวกเราทั้งหลายโชคดีแล้วนะมีบุญแล้วนะไม่มีเมืองไหนที่จะดีเท่ากับประเทศไทย ใครคิดจะบวชในประเทศไทยก็มีมหาชนพร้อมสนับสนุนด้วยปัจจัยสี่มีโอกาสพร้อมเพียงพอที่จะประพฤติปฏิบัติธรรม หลักเกณฑ์หลักการที่ชัดเจนหมดจดในพระไตรปิฎกก็มีอยู่แล้ว ครูบาอาจารย์ผู้แนะนำพร่ำสอนก็มีอยู่แม้เราเองก็ไม่เป็นคนอาภัพตาก็ไม่ได้บอดหูก็ไม่ดวงร่างกายก็ไม่วิปริตจิตเองก็ไม่วิปลาสด้วยเหตุนี้ ท่านอย่าดูถูกตนเองนะ ในวันปีใหม่ถ้าจะสมมุติไปกับเขาก็จงทำจิตใจให้รู้จักคุณค่าของชีวิตของตนเอง อาตมาขึ้นไปอยู่ที่อุทยานเขาเขียวทุ่งขมังจังหวัดชัยภูมิ ใช้เวลาอยู่เกือบ20 วันเพื่อหลบหลีกจากสังคมชั่วคราวปลีกตัวไปคบเสพเสนาสนะในวิเวกสถานเจริญสมาธิภาวนา ที่ว่าถิ่นนู้นไม่มีใครรู้จักแต่ก็ค่อยๆมีคนรู้จักขึ้นรู้จักขึ้น อยู่ได้2 3 4 วันก็มีคนเหมารถตามไปหามาจากประเทศฝรั่งเศสมาทำไมเขาบอกว่า เขานั้นเกิดในประเทศที่เจริญรุ่งเรืองด้วยวัตถุประโยชน์ในชาตินี้เขาไม่ผิดหวัง เขาสะดวกสบาย แต่ประโยชน์ชาติหน้าชาติต่อไปเขาไม่แน่ใจ วันหนึ่งเขาได้ฟังธรรมคำสั่งสอนในทางพุทธศาสนา และได้ เทปคาสเซ็ตจากคนที่รู้จักกัน นำมาจากประเทศไทย คนที่แสดงธรรมนั้นก็ไม่ใช่ใครคืออาตมาในคาสเซ็ตนั้น เขาฟังแล้วเกิดความ ซาบซึ้งในพระพุทธศาสนา เขาทำงานอยู่บริษัทสร้างเครื่องบินและสร้างเรือดำน้ำเพื่อการสงครามการแข่งขัน เมื่อเขาได้ฟังธรรมในเทปคาสเซ็ตนั้นแล้วเขาก็เริ่มปฏิบัติธรรมเจริญอานาปานสติ เขาได้พบความสงบอย่างล้ำลึกมีความสุขอย่างไม่สามารถจะพูดให้ใครฟังเข้าใจเป็นภาษาคนได้ เขาก็เลยขออนุญาตภรรยาของเขาซึ่งมีลูกด้วยกัน1 คนอายุ4 ขวบแล้วขอเวลาฉันสัก6 เดือนฉันจะสมาทานอุโบสถศีลตามแบบพุทธศาสนาเจริญสมาธิภาวนาความเป็นผัวเป็นเมียของเรา ขอให้หยุดสกอด6 เดือนแต่เราก็จะอยู่บ้านเดียวกันแต่ก็ไปทำงานแต่กินข้าววันละครั้งเดียวเจริญสมาธิภาวนา ได้4 เดือนภรรยาทนต่อสภาพเช่นนั้นไม่ไหวก็อุ้มลูกทิ้งเข้าไป เขาก็เลยคิดว่าเขาเกิดมาในแผ่นดินที่ไม่ประเสริฐ เขาเกิดมาอาภัพเขาก็จะอย่างนี้นะเขามาเล่าให้อาตมาฟังว่า ประเทศไทยนี้เป็นขุม มหาสมบัติขุมทรัพย์อันประเสริฐคืออริยทรัพย์ เป็นประเทศที่มีพระพุทธศาสนา ของเขานั้นอยู่ในประเทศที่ขุมทรัพย์ ทางนอกเท่านั้น เขารู้สึกตัวเขาเองชาวฝรั่งเองว่าเป็นคนกำพร้ากำพร้าต่อศาสนาของพระพุทธเจ้า เขาก็เลยคิดต่อไปว่าเราสร้างเครื่องบินสร้าง ตั้งแต่ของเครื่องมือเข่นฆ่าทำลายโลกทำลายคน เราคงจะบาปไม่ใช่น้อยความคิดเริ่มรู้สึกละอายบาปเริ่มรู้สึกเบื่อหน่ายดูสิ อำนาจแห่งพระธรรมนะ เข้าไปสิงสู่จิตใจของผู้ใดแล้วแม้แต่ตนเองไม่ได้ฆ่าเพียงแต่กระทำอาวุธอยู่ก็สถานอายต่อบาป ก็เลยลางาน ดันด้นมาประเทศไทย ลงเครื่องบินก็เหมารถต่อมาสกลนครไปถามหาอาจารย์สมภพ ไม่ทราบพอมาถึงก็เห็นว่าท่านไม่อยู่ท่านอาจารย์มหานิธิรู้เข้าก็ให้เขาเหมารถตามพาไปส่งอันนี้เราท่านพี่น้องทั้งหลายฟังว่าพวกเรานั้นอยู่ในประเทศไทยอยู่ในอริยชาติอริยแผ่นดินครูบาอาจารย์ก็ยังมีเยอะแยะท่านที่ยังมีชีวิตอยู่ท่านที่ตายแล้วท่านก็ไม่ได้ เอาศีลขันธ์ไปด้วยเอาสมาธิขันธ์ไปด้วยเอาปัญญาขันธ์ไปด้วยเอาวิมุตติขันธ์ไปด้วยท่านตายไปแต่ตัวของท่านคำสั่งสอนทั้งหลายปฏิปทาอันดีงามชัดเจนอย่างเป็นแบบเป็นอย่างเหลือไว้เป็นมรดกแก่พวกเรา เราทั้งหลายควรจะภาคภูมิใจวันปีใหม่ให้ระลึกได้อย่างนี้ไปกราบลงไปในศพของครูบาอาจารย์ที่ท่านตายไปแล้วให้ระลึกถึงปฏิปทาของท่าน อาตมามีความรู้สึกภาคภูมิใจเป็นบุญเป็นกุศลเหล่าหนอที่มาอำเภอบ้านผือ มาให้ทำเป็นทานแสดงธรรมแล้วสามกันกลับมากราบพระพุทธบาทปัวบกน้อมจิตระลึกถึงพระเดชพระคุณหลวงปู่เทศรังสีที่ล่วงลับไป เพียงแต่มองเห็นศาลาราชนิโรธรังสยานุสรณ์จิตใจก็น้อม ระลึกนึกถึงน้อมเสียงอภิวาทนมัสการในใจต่อคุณงามความดีและคุณธรรมของท่านที่เป็นยอดขุนพลแห่งกองทัพในยุคในสมัย วันนี้ท่านได้จากไป วันนี้เรากลับไปถึงบ้านสกลนคร เราทำงานของเราเสร็จหลังจากวันที่ 17 มกราจากการอบรมมหาชนจำนวนหลายพันคนเราจะหาโอกาสย่องไปกราบศพของท่านที่อย่างนี้พอกลับมาถึงวัดปั๊บบ่ายโมงยังไม่ขึ้นกุฏิเตรียมจะเดินขึ้นก็เห็นรถมาจอด จำได้โยมอ้วนแต่คุณแม่วารี เมื่อจากค่ำขามมานิมนต์ท่านอาจารย์ไปแสดงธรรมในคืนนี้ อาตมารู้สึกหายเหนื่อยทันทีเลยแม้ว่าจะไม่ได้หลับได้นอนและได้ทำงานตลอดทั้งการเดินทางไกล ก็อาบน้ำอาบท่าก็เตรียมเดินทางไปแสดงธรรมที่วัดถ้ำขามไปกราบลง ในข้างๆโลงศพของหลวงปู่ และลึกอยู่ในใจด้วยถ้อยคำคาถาเทวทูตว่าอหัมปิโคมหิมรณะธัมโมหิมรณังอนัตโต โอ เรามีความตายเป็นธรรมดาอย่างนี้เนาะ เราจะหนีความตายไปไม่ได้ เอวังภาวีเอวังอนัตติโตเราก็จะเป็นเช่นนี้ เราจะหนีสภาพเช่นนี้ไปไม่ได้เราก็จะตายเหมือนกันกับท่าน หันทาหังกัลยาณังกโรมิกายเยนวาจามานาสาเอาเถิดเราจะรีบกระทำคุณงามความดี ด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ ก่อนที่เราจะล้มหายตายไปเหมือนกับท่าน หลวงปู่ท่านได้กระทำซึ่งคุณงามความดีปฏิปทาอันงดงามเป็นแบบอย่างที่ดีงามแก่ลูกเต้าเหล่าหลานตลอดเวลา90 กว่า นอนสงบนิ่งในโลงศพอันสง่างาม เหมือนขุนเขาหิมาลัยอันเย็นเยือกด้วยหิมะ พวกเราทั้งหลายหลั่งไหลกันมาพวกที่ปรารถนาบุญก็เหมือนกับบุญดูดบุญ แม่น้ำน้อยคล้อยสู่ลำแม่น้ำใหญ่คนมีบุญน้อยก็ไหลคล้อยสู่ผู้มีบุญมาก มหาปุญญากตาธิการหลวงปู่ได้สั่งสมเอาไว้อยู่บนยอดเขาสูงคนก็ล่างไหล กันไป สร้างโรงทานไว้เลี้ยงดูด้วยอำนาจแห่งบุญแห่งกุศลพระบรมมหาราชินีนาถ ก็มีมหากรุณายิ่งใหญ่ตั้งโรงทานอันนี้เราจะเห็นได้ว่าการตายของท่านผู้มีบุญมีคุณงามความดีบุญหนักศักย์ใหญ่ท่านไม่ได้ตาย การตายของท่านชีวิตเดียวแต่ทำให้ชีวิตอีกเป็นแสนชีวิตได้งอกงามด้วยคุณงามความดี อยู่ไกลแค่ไหนก็หลั่งไหลกันมาเหมือนแม่น้ำทุกสายไหลลงสู่สาครมหาสมุทรชีวิตของท่านเกิดมากลายเป็นเส้นด้ายร้อยรวงดวงใจแห่งหมู่มวลมนุษยชาตินี้สิคือคุณค่าของชีวิตพวกเราทั้งหลายที่หลั่งไหลกันมาทั่วสารทิศเหมือนหมู่มวลมหาเมฆที่พัดมาตามกระแสแห่งแรงลม แล้วก็มาถูกดูดถูกซับหุ้มห่อกลายเป็นหิมะปกคลุมขุนเขาหิมาลัย ศพที่นอนสงบนิ่งอยู่ในโลงนั้นเย็น เยือกเหมือนขุนเขา อันสูงเสียดฟ้าคอยรับหมู่เมฆที่ไหลมาจากทั่วสารทิศมวลมหาเมฆทั้งหลายมาสู่ขุนเขาลูกนี้ หนักแน่นเหมือนแผ่นหินมั่นคงเหมือนขุนเขาจากไปด้วยความอาลัยอาวรณ์ของหมู่มวล เทพเจ้าเหล่ามนุษย์ วันที่ท่านละสังขารมรณภาพไปนั้นอาตมาอยู่ใน เทือกเขาเขียวทุ่งกระมังนู่น ลุ่มแม่น้ำพรมจังหวัดชัยภูมิ ในคืนนั้นเรานั่งสมาธิกันตั้งแต่เที่ยงคืนมาถึงสว่างตั้งแต่หัวค่ำเราก็ดูสมาธิอยู่ในป่ากัน 50-60 ชีวิต ปรากฏว่าหูอื้อ ไม่ได้ยินอะไรได้ยินแต่เสียงผู้เสียงคนแต่ไม่รู้ว่าคนที่ไหนพูดมาจากไหนเหมือนอยู่บนดินบนฟ้ารอบข้าง นึกว่าเราแพ้ยาอะไร เรากินยาป้องกันมาลาเรียแล้วมันหูอื้อหรืออย่างไร แต่หูอื้อมันได้ยินแต่เสียงคนแต่ไม่เป็นศัพท์ จนกว่าวันรุ่งขึ้นอีก2 วันโยมมารับไปแสดงธรรมที่ทุ่งลุยลาย แล้วจึงได้ข่าวว่า หลวงปู่ได้ละสังขารไปแล้วที่ถ้ำขาม ซึ่งเราอยู่ในป่าเราไม่มีวิทยุทยุอะไรเราก็เลยไม่รู้ข่าวสารบ้านเมืองอะไร ก็มาระลึกว่า เสียงที่หูอื้อของเราได้ยินเป็นเสียงผู้เสียงคนไม่เป็นศัพท์สนั่นหวั่นไหวเสียงผู้ไทยก็มีเสียงลาวเสียงยอแต่ไม่เป็น ศัพท์ของคน มันคงจะเกี่ยวกับความรู้สึกของมนุษย์ทั้งมวลในการจากไปของท่านนึกถึงสมัยพระพุทธเจ้าของเรา ปรินิพพานเทวดาแสนโกฏ จักรวาล สุสหัต สหัสเสสุจักรวาเลสุเทวตาสตะสหัสสตะสหัสเสสุจักรวาเลสุเทวตา แสนโกฏจักรวาลหลั่งไหลกันมาจนไม่มีที่จะหย่อนลงเหมือน ปลายขนทราย หย่อนเสียบลงเต็มไปด้วยเทพเจ้า เสียงสังคีตดนตรีทิพย์จากสวงสวรรค์ดังเกิดก้องดอกไม้มณฑารบคันธามะประพฤกโปรยร่วงกลีบจากสวงสวรรค์ เสียงร้องห่มร้องไห้สยายผมเกลือกลิ้งของเหล่าเทวดาผู้ที่เป็น กาวลิงกลาหารเทพนิกายปานประหนึ่งบ่าแขนหลุดเท้าขาดเกลือกลิ้งบัดนี้ผู้มีธรรมอันไพบูลย์ผู้อนุเคราะห์โลกจากเราไปแล้วเราจะไม่ได้พบได้เห็นคล้ายๆกับจะเป็นเช่นนั้น เอาล่ะท่านสาธุชนทั้งหลาย ปีใหม่มาถึงตามที่สมมุติกันขอท่านจงเข้าถึงคุณค่าแห่งใจว่าชีวิตเราที่ได้มานี้เกิดมาพบศาสนาพระพุทธเจ้าอันประเสริฐเกิดมาพบแผ่นดินอันดีอันงามแม้จะเลวร้ายก็ยังมีคุณงามความดีไว้มากถ้าท่านคิดจะบวช จะปฏิบัติธรรมก็มีผู้อนุเคราะห์ถ้าท่านจะปฏิบัติธรรมก็เชิญเถิดมาทำชีวิตให้มีค่าในวันที่ท่านเจริญสมาธิภาวนาได้อย่างเต็มที่มีผู้สนับสนุนข้าวน้ำโภชนะอาหารมาเถิด เตรียมผ้าห่มเครื่องจำเป็นสำหรับท่านมาบวชเนคขมจารีชีพามากันทั่วสารทิศนั้นจะทำชีวิตในปีใหม่ของท่าน ให้มีคุณมีค่าอันใหญ่หลวงท่านอาจจะเข้าถึงแก่นสารแห่งชีวิตด้วย สารมิเทวอัตโนถือเอาประโยชน์แห่งตนด้วยคุณธรรมในทางพระพุทธศาสนาสิ่งที่ท่านยังไม่รู้จะรู้สิ่งที่ท่านยังไม่เข้าใจจะได้เข้าใจ ด้วยเหตุนี้ อาตมาคิดว่าพรอันประเสริฐสุดในปีใหม่คือการที่ท่านทำให้จิตใจของท่านได้เข้าถึงธรรม ด้วยการประพฤติวัดปฏิบัติมาเถิดอาตมาจะให้พรตลอด7 วัน 7 คืนตัวท่านเองก็จะเป็นผู้ได้พรอย่างเต็มเปี่ยมแต่ท่านจะต้องอดต้องทนต้องกระทำต้องตื่นมาพร้อมกันเจริญสมาธิภาวนาตั้งแต่ตี 2ตลอดเวลา7 วัน พรแปลว่าสิทธิอันชอบธรรมอันประเสริฐที่บุคคลจะพึงได้รับด้วยการประพฤติปฏิบัติของตนเองนั้นไม่มีอะไรที่จะมาคัดค้านเทวานะอิจฉันติปุริสภรกมัสสะเทวดาก็ไม่สามารถขัดขวาง ความสำเร็จของมนุษย์ได้เมื่อมนุษย์ภาคเพียรพยายามเพราะเหตุนั้นคำว่าพรแปลว่า สิ่งที่สิทธิอันชอบธรรมอันบุคคลจะพึงได้อันประเสริฐด้วยการประพฤติปฏิบัติของคนเทวดาขัดขวางไม่ได้และไม่มีผู้ใดที่จะมอบ อวยถ่ายโอนให้แก่ท่านได้นอกจากการประพฤติปฏิบัติธรรมของท่านเอง อาตมาได้กล่าวธรรมิกถาในวันขึ้นปีใหม่นี้สมควรแก่เวลาแล้วจึง